I never thought I'd die alone. I laughed the loudest, who'd have known? I traced the cord back to the wall. No wonder it was never plugged in at all. I took my time, I hurried up. The choice
สวัสดีครับผมช่างแมวนครปฐมครับ
enough. I'm too depressed to go on. You'll be sorry when I'm
ความเป็นมาของร้านช่างแมวก็เริ่มต้นจากช่างคนหนึ่งใฝ่ฝันอยากจะมีอนาคตอยากอยู่แนวหน้าของประเทศไทยนะครับวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นรถ PCX หรือว่ารถที่ผ่านมาเป็นเวฟ เป็นพวก Mio ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็ที่นิยมก็จะเป็นรถพวก PCX นะครับที่ เอาจริงแล้วก็ที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ก็เพราะรถ PCX เนี่ยครับทุกวันนี้ ทางร้านเราก็ให้บริการนะครับก็จะมีในรูปแบบของตั้งแต่รถใช้งานไปถึงรถ Modify แข่งระดับสนามนะครับหรือว่ารถใช้งานทั่วไปหลักๆก็ไม่มีอะไรมากครับรถที่ใช้งานทั่วไปก็จะเริ่มจากรถ มาไล่ข้างปรับแต่งนิดหน่อยให้มีความเร็วที่มากขึ้น โดยที่แบบค่าใช้จ่ายไม่สูงมาก ถ้าเกิดขยับไปอีก step หนึ่งก็จะเป็นรถที่ใช้งานในสนามแข่ง ก็จะมีอุปกรณ์และวัตถุดิบที่เราสร้างเองเกือบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น camshaft วาล์วซิ่งชามซิ่งเฟืองท้ายอุปกรณ์ที่เราสร้างเป็นแบรนด์ของเราเองนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะใช้งานแบบว่าให้แบบขี่ ขับสนุกหน่อยดีหน่อยอะไรเงี้ยก็ใส่แค่นิดหน่อยอาจจะเป็นชุดชามชุดหนึ่งใส่เฟืองท้ายท่อแค่นี้ครับก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงมากไม่ว่าจะเป็นแนวแข่งแนวซิ่งยังไงก็จัดได้ตามรูปแบบที่ลูกค้าต้องการเลยครับ
I never thought I'd die alone. Another 6 months I'll be.
ครับถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของกล่อง API นะครับผมก็จะนึกถึง เรื่องเทคโนโลยีที่ทาง API ได้สรรสร้างออกมารองรับสำหรับรถตั้งแต่สมัยยุครถเกียร์รถเวฟนะครับผมก็ได้ลองใช้กล่องของทาง API ตั้งแต่ยุค Honda Wave 125 ตั้งแต่ประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วในเรื่องของเทคโนโลยีการจูนไฟจูนน้ำมันทาง API ก็ทำออกมา 100% ครับแล้วก็มีความละเอียดที่สูงครับแล้วก็มาถึงรุ่นของ PCX ทุกวันนี้นะครับทาง API ก็ตอบโจทย์ของ PCX ได้ดีมากครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดรอบเครื่องเพิ่มน้ำมันจูนไฟ แล้วก็อัตราเร่งอะไรต่างๆ ผลออกมาก็เป็นที่น่าพอใจครับ ใช้ออกมาแล้วก็วิ่งครับ แล้วก็ผลตอบรับจากลูกค้าก็ดีมากครับตอนนี้ก็จะเป็นกล่องของ API นะครับที่ใส่ PCX ครับตัวนี้นะครับ จะเป็น standalone นะครับที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ใส่ออกมาแล้วก็ค่อนข้างดีครับ แล้วก็ลูกค้าตอบรับออกมาค่อนข้างดี คือมันมีข้อดีของทางกล่อง API ที่ทำออกมารองรับนะครับ มันเป็นกล่อง stand ที่สามารถเสียบได้เลย แล้วก็ไม่ต้อง wiring สายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วส่วนเรื่องปลั๊กก็จะเสียบได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยครับ นี่คือข้อดีของ API นะครับ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยีผมรับรองครับ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ลองคุณจะไม่รู้จัก API ดีนะครับ ผมเป็นช่างคนหนึ่งครับที่ใช้ API ส่วนในเรื่องตัวกล่องผมบอกกันเลยนะครับ 100%ครับใช้ได้แน่นอน ครับนะครับ แล้วส่วนตัวอื่นนะครับที่เป็นผมอยากแนะนำพวกทางช่างนะครับ หรือว่าทางลูกค้าทั่วไปครับ ตัวนี้นะครับ ดร API ครับ ผมบอกเลยครับ ตอบโจทย์ของเรื่องรถหัวฉีดได้ดีมากนะครับ ถ้าเกิดคุณไม่ใช้ เวลาคุณเซ็ตรถหรืออะไรเงี้ยคุณจะไม่รู้เลยครับว่าเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยครับ การทำรถทุกครั้งคุณต้องเซ็ตรถทุกครั้งล้างข้อมูลเซ็ตกล่องตลอด ถ้าเกิดคุณไม่เซ็ตปัญหาที่จะเกิดขึ้นก็คือพวกเซ็นเซอร์เด้ง engine เด้งพวกระบบเซ็นเซอร์ทุกอย่างยังมีปัญหาครับ ลองซื้อไปใช้ดูครับตัวนี้ครับผมแนะนำนะครับ ช่างทุกร้านต้องมีนะครับ
I took my time, I hurried up. The choice was mine.
ก็ฝากสำหรับวัยรุ่นที่ขับขี่ตามท้องถนนนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็เรื่อง save ตัวเองครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ พยายามใส่หมวกกันน็อกเวลา test อะไรกัน แต่ทางที่ดีก็คุณก็ไปซิ่งกันในสนามครับ ผมว่าปลอดภัยกว่าเยอะตำรวจไม่จับด้วยครับ แล้วเรื่องกฎหมายตอนนี้ที่แรงมากครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ไปซิ่งในสนามกันดีกว่า ปลอดภัยกว่ากันเยอะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจะทำรถทางร้านช่างแมวนครปฐมนะครับ ก็ช่องทางติดต่อนะครับ Facebook สัญญานอนน้อยนะครับ ช่างแมวนครปฐมหรือว่าจะโทรมาโดยตรงหาผมก็ได้นะครับ เบอร์โทร 0851722345 นะครับรถนะครับมาทำถ้าเกิดเป็น step เล็กๆนะครับไม่ต้องจองคิวนะครับมาทำได้เลยนะครับแล้วเกิดเป็นรถที่ทำ step ใหญ่ก็ต้องโทรมานัดล่วงหน้าก่อนนะครับ เพราะรถมีรอคิวทำนะครับ แต่รับรองว่าไม่นานครับ บางอย่างทำอาจจะช้าบ้าง แต่ผมการันตีว่าชัวร์แน่นอนครับ ถ้าเกิดใครสนใจไงก็ลองติดต่อมาครับ ถ้าเกิดคุณไม่มาคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแน่นอนครับ
Conquered rarely came. 16 just held such better days. Days when I still felt alive. We couldn't wait to get outside. The world was wide, too late to try. The dream was over, we survived. I couldn't wait till I got home to pass the time in my room alone, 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 alone.